Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again.
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เจนจะมารีวิวกล่องสุ่มโมเดลสนุปปี้นะคะ ซึ่งในกล่องนี้นะคะเขาก็จะมีให้เลือกสะสมทั้งหมด เจ็ด แบบนะคะ จะมีตัว Secret นะคะ หนึ่ง ตัว เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมกันนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนให้กับช่อง Janepitcha ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นเปิดลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ ว่าในกล่องสุ่มสนุปปี้อันนี้นะคะ เราจะได้ตัวการ์ตูนสนุปปี้แบบไหนบ้างนะคะ
เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่ากล่องสุ่มโมเดลสนุปปี้นะคะ ที่เป็นตัวเกาะแก้วแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด แบบให้เราเลือกสะสมนะคะ เราอาจจะได้ตัวที่เป็น Secret หรือตัว rare ด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะคะ ในภายในกล่องนะคะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด กล่องเล็กนะคะ อ่าก็จะเป็นโมเดลสนุปปี้เกาะแก้วแบบนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมดหลายแบบเลยนะคะ มีให้เลือกเก็บสะสมทั้งหมด เจ็ด แบบนะคะ แล้วเราก็อาจจะได้ตัว Secret ด้วยนะคะ ก็คือตัว rare แบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านในนะคะ อ่า เราลองมาเปิดดูกล่องแรกก่อนเลยนะคะ กล่องแรกนะคะ ตัวนี้เปิดออกมาปั๊บ ก็จะได้เป็นเจ้าสนุปปี้นะคะ เป็นโมเดลสนุปปี้อุ้ม Hoodstock นะคะ เป็นตัวสนุปปี้เกาะแก้วนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาน้องมาเกาะแก้วดูนะคะ อ่า ตัวนี้เขาก็จะเกาะแก้วแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ก็ได้ เกาะได้สองแบบนะคะ อันนี้จะเป็นโมเดลเกาะแก้วสนุปปี้นะคะ ตัวแรกที่เราได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป อ่า เราจะได้เป็นโมเดลสนุปปี้เกาะแก้วแบบนี้นะคะ มีเจ้าตัว Hoodstock เกาะอยู่ที่จมูกของสนุปปี้นะคะ ตัววัสดุเขาก็จะทำจากยางนะคะ แบบนี้สนุปปี้เกาะแก้วแบบนี้เลยนะคะ
โมเดลนี้
เพื่อนๆ น่ารักดีนะคะตัวนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกล่องสุ่มนะคะ ที่เป็นตัวเกาะแก้วลายสนุปปี้นะคะ เปิดออกมาปั๊บนะคะ ก็จะได้เป็นเจ้าสนุปปี้นะคะ อุ้ม Hoodstock แบบนี้นะคะ ตัวนี้ตัว Hoodstock มันจะเกาะอยู่ที่ตัวพุงของสนุปปี้นะคะ เกาะแบบนี้ก็ได้ นี่เราก็ได้มาทั้งหมดสามตัวแล้วนะคะเพื่อนๆต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสุ่มสนุปปี้เกาะแก้วกันต่อเลยนะคะ
แล้วก็ตัว
เว็บ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเจ้าสนุปปี้ กางแขนแบบนี้เลยนะคะเป็นสนุปปี้กางแขนแบบนี้เลย เหมือนกำลังหลับตาอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดนะคะกล่องสุ่มโมเดลสนุปปี้เกาะแก้วนะคะ ว้าวตัวนี้เราได้ตัวสนุปปี้ตกปลานะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะตัวนี้มันน่าจะเป็นตัว secret นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือตัวสนุปปี้ตกปลาอยู่นะคะเป็นตัว rare หรือเป็นตัว secret ของเขานะคะ นี่อันนี้กำลังตกปลาเลย แล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกล่องสุ่มสนุปปี้กันต่อนะคะ ในกล่องนี้มันน่าจะได้ครบทุกแบบเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นสนุปปี้ทำท่าแบบนี้นะคะ เป็นสนุปปี้เกาะแก้วนะคะเพื่อนๆน่ารักมากอันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนเกาะอยู่เลยนะคะ นี่จะเป็นสนุปปี้เกาะแก้วแบบนี้ แล้วก็กล่องสุดท้ายนะคะที่เราจะมาเปิดกันนะคะ ก็จะเป็นเจ้าสนุปปี้ ท่ายืนนะคะแบบนี้ อันนี้จะเป็นท่ายืนนะคะแล้วก็หูตั้งนะคะนี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นโมเดลสนุปปี้เกาะแก้วนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เอาไปเกาะแก้วถ่ายรูปเก๋ๆได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบสนุปปี้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโมเดลสนุปปี้เกาะแก้วที่เราได้มาทั้งหมดนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เหล่าสาวกของสนุปปี้นะคะห้ามพลาดเลยนะคะเซตนี้